ถ้าเล่าไปเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วครับ เริ่มต้นเชื่อพระเจ้าเลย ไม่เคยเข้าโบสถ์ที่ไหนก่อนเลย ก็มาเข้าที่นี่กับหลิง แล้วตอนนั้นอยู่ที่นนท์ก็ เดินทางลำบากมากครับ ต้องนั่งรถตอนนั้นยังไม่มีรถครับ ต้องนั่งรถไปมาทุกวันแบบใช้เวลาในการเดินทางเยอะมาก แล้วเวลาเราจะทำอะไรมันก็ลำบากครับ ไปแคร์หรือไปประกาศหรืออะไรเงี้ยก็ลำบาก พระเจ้าก็อวยพรให้เราก่อน อันดับแรกคือ ได้รถยนต์ก่อน พอเรามีรถยนต์เราก็ เดินทางไปไหนมาไหน สะดวกขึ้นครับ แต่ก็ต้องใช้เวลาเยอะอยู่ดีเพราะว่า มันไกลอะครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทำยังไงดีให้เราแบบ มาอยู่ที่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ย ให้มันใกล้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องคิดเยอะครับ ทั้งที่อยู่ทั้งอะไรต่างๆก็คิดหลายอย่าง ค่าใช้จ่ายอะไรมันเยอะทีนี้ก็เลย ก็คิดอยู่นานก็วิ่งดูตอนแรกว่าจะไปเช่าบ้านหรือจะอะไรเงี้ยมันก็ หลายอย่างครับเรื่องงานด้วยอะไรเงี้ยเรา ใช้คอมพิวเตอร์เยอะใช้ไฟเยอะอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูสถานที่ดูอะไรเยอะ ก็ปีที่แล้วยังไม่รู้เลยครับว่าจะมาอยู่นี่ยังไงอะไรเงี้ย จนกระทั่งพระเจ้าก็อวยพร ก็ ดูบ้านไปดูบ้านมาก็ตอนแรกตั้งงบไว้ก็กะจะแบบเอาพออยู่ได้เฉยล้านกว่าๆอะไรเงี้ย ก็กะจะแบบ ลองกู้ดูลองอะไรดูว่า ด้วยงานที่ทำมันก็น่าจะกู้ยากครับเพราะว่าเราเป็นงานส่วนตัวแบบไม่ได้เป็นลูกจ้างใครไม่ได้มี statement ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีสลิปเงินเดือนนะครับ แต่ว่าเงินเข้าออกบัญชีมันมีอยู่แล้วครับ แล้วก็คิดไม่ออกว่าเราจะ กู้ยังไงด้วยซ้ำแต่เราก็วิ่งดูก่อนว่า วิ่งดูทั้งที่เรายังไม่รู้ว่าเราจะกู้ได้หรือเปล่าเลยครับก็วิ่งดู พอดูไปดูมา ก็ ทางครอบครัวหลิงเขาก็เห็น พ่อแม่หลิงเขาก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยเขา ก็เลยบอกว่าไปดูมาเลยเดี๋ยวเขาช่วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย เบ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวมันยาวก็สรุปแล้วเราก็ ตอนแรกเราจะดูบ้านแค่ล้านกว่าๆไป อาจจะเป็นมือสองด้วยซ้ำอย่างเงี้ยเราไม่ได้สนใจมือหนึ่งเลยเพราะว่ามันเกินตัวเกินไปอะไรเงี้ย เบ็ดเสร็จแล้วไปดู ที่ได้มาก็มัน2.7 ล้านอะครับ
โอ้ฮาเลลูยา
เรา ออกแค่ประมาณ200,000 กว่าบาทเองแล้วแม่หลิงเขาก็ ออกให้หมดเลยเราซื้อเงินสดเลยครับผม
โอ้ฮาเลลูยา
พอ พอเราได้มาอยู่ที่นี่ปุ๊บมันก็มีหลายๆเรื่องแต่เวลาเราก็เยอะขึ้นครับเราก็ช่วยงานพระเจ้าได้เยอะขึ้นแวะมาโบสถ์ได้บ่อย เดินทางสะดวกแล้วทีนี้ก็ มีปัญหาอีกนิดนึงคือเรามีรถยนต์มันก็ ลำบากครับไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกรถติดอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าจะซื้อมอไซค์ถ้าซื้อคันเล็กๆมันก็ไม่ดีเพราะว่า เราไปไหนมาไหนหลายคนนะครับ ก็พอเราก็คุยกันเองว่าจะซื้อนู่นนี่เรามีเงินเก็บอยู่แล้วเราก็จะเอาเงินเก็บออกมาซื้ออะไรเงี้ย พอเราก็วิ่งดูบางทีเราก็เอาลูกไปฝากไว้กับที่บ้านเนี้ยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปดูรถมอไซค์นะอะไรเงี้ย ไปไปมาทางพ่อหลิงเขาก็บอกอีกว่าไปดูมาเลยเดี๋ยวเขาจัดการให้ครับไปซื้อคันใหญ่ๆก็ มูลค่าประมาณ 90,000 กว่าบาทครับ เขาก็ออกให้อีกครับเราก็ได้ทั้งบ้านทั้งรถเลยครับ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าแล้วเราก็มีเวลาเยอะขึ้นเราไปไหนมาไหนสะดวก
ก็จากจุดที่เราตัดสินใจที่ย้ายครอบครัวออกมานะคะเราเห็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้าสิ่งแรกคือเราตั้งใจว่าถ้าเรามีบ้านเมื่อไหร่เราจะเปิดบ้านทำแคร์เราก็เห็นการอวยพรจากพระเจ้าจริงๆว่า เราตั้งใจจะเป็นพระพรในการเปิดบ้านทำแคร์เราตั้งใจจะเป็นพระพรในการเลี้ยงอาหารพี่น้องเพื่อเราอยากเห็นคนมาแคร์เนี่ยมีอิ่มทั้ง กายคือฝ่ายร่างกายแล้วอิ่มทั้งจิตวิญญาณด้วยเอเมนอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจเราเห็นการอวยพรจากพระเจ้าแล้วสิ่งหนึ่งก็คือเวลาเราเป็นครอบครัวเราก็จะไปไหนไปด้วยกันเหมือนบางทีไปหาอาจารย์หรือไปไหนไปนู่นไปนี่ก็คือ เหมือนเราเป็นแพ็คคู่อะค่ะทำงานอะไรเป็นแพ็คคู่เสมอ แล้วจริงๆแล้ว มันไม่ได้เป็นภาพของเป็นสามีภรรยาเท่านั้นการที่เราอยู่ในครอบครัวคริสเตียนในพระเจ้าอ่ะเหมือนทั้งคริสตจักรเป็นครอบครัวเดียวกับเราเหมือนเป็นพระกายเดียวกับเราเราจะไม่ปล่อยให้พ่อแม่ฝ่ายวิญญาณของเรา ทำงานคนเดียวเอเมนไหมคะส่วนตัวแล้วก็คือหลิงกับโบ๊ทก็คือ มีเขาเรียกว่าอะไรมีความสามารถสิ่งที่พระเจ้าใส่ลงไปอ่ะมีเราก็จะใช้ในงานของพระเจ้าเอเมนไหมคะส่วนพี่น้องเหมือนกันอย่าดูว่าเราเป็นคนเล็กน้อยหรืออย่ามองว่าเราทำไม่ได้หรอกเรามีสิ่งดีเรามาใช้ในงานของพระเจ้าเราเข้ามารับใช้ในงานของพระเจ้าเพื่อ งานของพระเจ้าจะเดินไปเราไม่ได้ปล่อยให้หัวเราไปอย่างเดียวแขนขาร่างกายพระกายเดียวกันเราต้องไปด้วยกันค่ะ เอเมนค่ะขอบคุณ
เมนโอ้ปรบมือดังๆให้กับครอบครัวนี้หน่อยค่ะ